วันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวมีความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก โดยเฟซบุ๊กของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ลงข่าวว่า วันนี้วันที่ 26 เมษายน 2567 นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดเครื่องหัวเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าสำหรับงานก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก โดยสัญญาที่ 1 ช่วงเตาปูน หอสมุดแห่งชาติ และสัญญาที่ 2 ช่วงหอสมุดแห่งชาติไปผ่านฟ้า มีนายสุรพงษ์ ปิยะโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายชยธรรม พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคม นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคม หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านการขนส่ง นายสราวุธทรงศิวิไล ประธานกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย นายวิทยาพันธ์มงคล รองผู้ว่าการปฏิบัติการ รักษาการแทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย นายปลิว ตรีวิศวเวช ประธานกรรมการบริษัท ช.การช่างจำกัดมหาชน นายเสรณี ชาญวีรกุล ที่ปรึกษาบริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชน ในนามกิจการร่วมค้า CKST PL ร่วมให้การต้อนรับ ณ สถานที่ก่อสร้างอุโมงค์ Cut and Cover ในพื้นที่กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ถนนทหาร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า กระทรวงคมนาคมมีนโยบายในการขับเคลื่อนและติดตามโครงการสำคัญๆที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการพัฒนาโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่ครอบคลุมทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อช่วยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและเศรษฐกิจของประเทศ สร้างความสะดวกปลอดภัยและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ ถือเป็นหนึ่งในโครงการตามแผนแม่บทระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญ และมอบหมายให้รฟม.กำกับ และควบคุมการดำเนินโครงการให้สำเร็จตามแผน ด้วยนวัตกรรมที่สร้างสรรค์และเทคโนโลยีการก่อสร้างที่มีประสิทธิภาพ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด เพื่อมอบระบบขนส่งสาธารณะทางราง ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย รวมถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้แก่ประชาชน ซึ่งการเดินเครื่องหัวเจาะอุโมงค์ไฟฟ้าในวันนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความก้าวหน้าของโครงการอย่างเป็นรูปธรรม โดยทางบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนมีแผนการดูแลความปลอดภัยที่ครบถ้วน มีวิศวกรควบคุมงานทุกขั้นตอน ประกอบกับรฟม.ได้มีการกำกับดูแลงานอย่างใกล้ชิด จึงสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าการก่อสร้างจะเป็นไปด้วยมาตรฐานความปลอดภัย และความร่วมมือที่ดีระหว่างรัฐกับเอกชน ด้านนายวิทยาพันธ์มงคล รองผู้ว่าการปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการรฟม.กล่าวว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกมีเส้นทางที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีเตาปูน รองรับการเดินทางของประชาชนจากจังหวัดนนทบุรีเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นใน และสถานที่สำคัญสำคัญบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์เพื่อไปยังจังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งสิ้นมีระยะทาง 23.63 กิโลเมตร แบ่งเป็นโครงสร้างใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร โครงสร้างยกระดับ 9.34 กิโลเมตร มีสถานีใต้ดิน 10 สถานี และสถานียกระดับ 7 สถานี ซึ่งรฟม.ได้เริ่มการก่อสร้างโครงการนี้ตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 ปัจจุบันมีความก้าวหน้างานโยธาในภาพรวมร้อยละ 30.45 ซึ่งเร็วกว่าแผน คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการในปี 2571 สำหรับงานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่ง และสถานีใต้ดินของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง จะใช้หัวเจาะรวมทั้งสิ้น 7 หัว แบ่งเป็นหัวเจาะโครงงานสัญญาที่ 1 และสัญญาที่ 2 ช่วงเตาปูนถึงหอสมุดแห่งชาติ ถึงสะพานผ่านฟ้าจำนวน 3 หัว หัวเจาะของงานสัญญาที่ 3 ช่วงผ่านฟ้าไปสะพานพุทธจำนวน 2 หัว และหัวเจาะงานสัญญาที่ 4 ช่วงสะพานพุทธไปดาวคะนองจำนวน 2 หัว ปัจจุบันกิจการร่วมค้า CKSTPL มีความพร้อมในการเดินเครื่องหัวเจาะ ขนาดความยาว 9.6 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 6.58 เมตร น้ำหนัก 370 ตัน สามารถที่จะขุดเจาะลงไปในระดับความลึก 15-35 เมตร ด้วยสมรรถภาพการขุดเจาะเฉลี่ยวันละ 10-15 เมตร หรือเฉลี่ยเดือนละ 350 เมตร ในการขุดวันนี้จะเริ่มต้นในพื้นที่กรมสรรพาวุธทหารบก ลอดผ่านพื้นที่กองพลทหารปืนใหญ่ ไปยังสถานีรัฐสภา ไปสถานีศรีย่าน ไปสถานีวชิรพยาบาล สถานีหอสมุดแห่งชาติ สถานีบางขุนพรหม และไปสิ้นสุดบริเวณสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยวันนี้วันที่ 26 เมษายน 2567 หัวเจาะตัวที่ 1 จะเริ่มขุดเจาะอุโมงค์ไปยังบริเวณสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งเป็นระยะทาง 5.89 กิโลเมตร คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 20 เดือน จากนั้นในเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นเดือนหน้า หัวเจาะตัวที่ 2 จะเริ่มขุดเจาะอุโมงค์คู่ ไปยังบริเวณสถานีหอสมุดแห่งชาติ ระยะทางประมาณ 3.49 กิโลเมตร โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 12 เดือน และในเดือนตุลาคม 2567 หัวเจาะตัวที่ 3 เริ่มต้นขุดเจาะอุโมงค์ต่อจากสถานีหอสมุดแห่งชาติ ไปยังบริเวณสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยระยะทาง 2.40 กิโลเมตร โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 7 เดือน นอกจากนี้รฟมยังคำนึงถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่ โดยให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะดำเนินการออกแบบสถาปัตยกรรมภายในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ให้มีความกลมกลืนกับพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรม อาทิ สถานีรัฐสภา สถานีศรีย่าน สถานีวชิรพยาบาล สถานีหอสมุดแห่งชาติ สถานีบางขุนพรหม สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่น และเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ใช้บริการต่อไป